สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอยากทำมานานแล้วนะครับ แต่เพิ่งมาได้ทำในตอนนี้นะครับ เพราะเนื่องจากคลิปนี้มันต้องใช้เลเวลนะครับผมในการทำนะฮะ ก็คือคลิปนี้ก็คือผมจะมาสอนเรื่อง ยาเพิ่มความเร็วในการโจมตี หรือยาเร่งที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ ยาเร่งเนี่ย มันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายโจมตีนะครับ สายโจมตีไม่ว่าจะใกล้ไกลนะครับ ถ้าคุณ ไม่ได้ใช้เวทมนต์นะฮะก็ต้องพกยาเร่งอยู่ด้วยนะครับผมเพื่อ เพิ่มความเร็วในการโจมตีของคุณนะครับผม นี่ครับ ยาเร่งเนี่ยโดยปกติจะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือยาเหลือง นี่ครับ Concentration Potion นะครับผมใช้ได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ได้จำกัดอะไรนะครับ Novice ก็ใช้ได้นะครับ ต่อมาก็คือยาเขียวนะครับ ยาเขียว Awakening Potion นะครับ เป็น เพิ่มพลังในการโจมตีมากกว่ายาเหลืองนะครับ แต่มีเลเวลขั้นต่ำอยู่ที่ 40 นะครับ และก็มีเงื่อนไขว่า ต้องไม่ใช่ Aco Priest Bard Dancer นะครับผม ถ้าไม่ใช่ 4 อาชีพนี้สามารถใช้ได้หมดนะครับผม ต่อไปเป็นยาที่แรงที่สุดนะครับ เป็นยาเร่งที่แรงที่สุดก็คือ Berserk Potion นะครับผมเพิ่มได้เยอะที่สุดนะครับ แต่มีเลเวลขั้นต่ำอยู่ที่ 85 นั่นเองนะครับ นี่คือสาเหตุที่ผม ทำคลิปไม่ได้สักทีนะครับ เพราะเลเวลเพิ่งถึง 85 นะฮะ ก็สามารถใช้ได้แค่ class Swordsman ก็คือ นักดาบ Knight Crusader ใช้ได้หมดนะครับ เป็น Swordsman class ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Rogue Rogue ก็ใช้ได้ครับ Magician Wizard นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Mage กับ Wizard ใช้ได้นะครับ แต่ Assassin ใช้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ Merchant class นะครับก็คือพ่อค้า Blacksmith Alchemist ใช้ได้หมดเลยนะครับผม ก็อันนี้เป็นยา 3 อันนะครับที่ เราเห็นกันนะครับ คือเวลาเก็บเลเวลเนี่ยถ้าเป็นสายโจมตีอ่ะมันต้องใช้ ASPD ใช่ไหมครับ ในการฟันให้เร็วขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูครับ ตอนนี้ผมมีแค่ AB นะครับ ASPD ตอนนี้ 172 นะครับ เดี๋ยวผมกด buff ให้ตัวเองก่อน ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 181 แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเริ่มทีละอย่างแล้วกันนะครับ เอายาเหลืองก่อนครับ ยาเหลืองนี่เป็น ยาเพิ่ม Attack Speed อันต่ำสุดนะครับผม นี่ปุ๊บกดมาก็เป็น 183 ใช่ไหมครับ อันนี้คือเพิ่มต่ำที่สุดแล้วนะ ต่อมายาเขียว มันไม่ทับกันนะครับผม ถ้าเรากิน 3 อันพร้อมกันเนี่ย มันจะเอาอันที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าผมกิน 3 อย่างเนี่ย ผมจะได้ Berserk Potion อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกินทุกอันนะครับ กินแค่ระดับที่เรา สูงสุดที่เรารับได้ก็พอนะครับ ไม่ต้องกินทุกอันแบบผมนะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่ามันเพิ่มขึ้นจริงๆนะฮะ ต่อไปยาเขียวใช่ไหมยาเขียวกดปุ๊บจาก 183 นะครับ เปลี่ยนเป็น 185 นะครับ ก็แสดงว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ASPD เยอะกว่า 100 มากกว่าไอตัวยาเหลืองนั่นเองครับ ต่อไปเป็นอันสุดท้ายนะครับ อ้าว AB ยังไม่หมดครับ เหลือ 16 วิครับ กดยาแดงปุ๊บ นี่ครับ 186 นะครับผม ก็สรุปง่ายๆนะครับว่ายาเหลืองเนี่ยคุณภาพมันด้อยที่สุดนะครับ แต่ไม่มีข้อจำกัดทางอาชีพหรือเลเวลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ใช้ได้ทุกคนนะครับ ต่อมาคือยาเขียวนะครับ ยาเขียวเนี่ยข้อจำกัดคือเลเวลต้อง 40 ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ พวกอะโคพีชใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ Bard Dancer ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต่อมาก็คือยาแดงนะครับ ยาแดงเนี่ยใช้ได้เลเวล 85 ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นพวกคลาสของสายนักดาบทั้งหมดนะครับ สายพ่อค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Rogue กับ Magician Wizard นะครับ ใช้ได้ครับ Assassin ใช้ไม่ได้นะยานี้นะครับ Assassin ใช้ได้แค่ยาเขียวนะครับ นอกจากยานี้แล้วนะครับ มียา cash ครับผม เป็นยาที่ใช้ cash point ในการซื้อครับ เป็นไอเทม cash นะครับ นี่ครับ เป็นกล่องยา cash นะครับ เอามาให้ดูกันเลยนะครับ ซื้อมาให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกดปรับก่อนปรับหาย นี่ครับ ยา cash เนี่ย ASPD Intensify เนี่ย มันจะเพิ่ม ASPD ต่างหากนะครับ ไม่นับกับไอยา 3 อันนั้นนะครับ ถ้ากด 3 อันนั้นไปแล้วสามารถกดยานี้ได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะเพิ่มอีกกี่หน่วยนะครับ นี่ครับ ขึ้นอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ก็เป็น 186 นะครับ จะมีไอคอนทางขวาเป็นสีฟ้าๆนะครับ ต่างจากยาปกตินะครับ ยาปกติเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับผม นี่ครับ ถ้ามี AB ผมน่าจะ100สัก 187 นะครับผม ก็ดูกันนะครับว่า ASPD 186 เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ นี่ แป๊บเดียวนะครับ เต่าตายนะครับ นี่ครับ ความรัวอาจจะยังไม่รัวนะครับ เมื่อ AB มันหมดไปแล้วนะฮะ ที่จริงก็เกือบตายนะครับผม บิงดีกว่านะครับ อย่าไปยุ่งกันดีกว่านะฮะ นี่ครับ เต่าครับ เต่า เต่า มาเทสกับเต่านะครับ ก็คือถ้ามี AB เนี่ย ผมว่าผมถึง 187 นะ เท่าที่เคยลองมานะครับผม แต่ไอยาแดงไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเปลืองนะครับ เพราะมันซื้อได้ที่โคโมโดนะฮะ ส่วนพวกยาเหลืองยาเขียวเนี่ยซื้อได้ทุกเมืองนะครับ ส่วนใหญ่จะมีขายหมดนะฮะ แต่ปัญหาก็คือยา cash เนี่ยนะครับ มัน 1 ขวดมันจะใช้ได้แค่ 15 นาทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ครับ ขวดหนึ่งจะใช้ได้แค่ 15 นาทีนะครับ ก็ มันค่อนข้างจะเปลืองนะครับ เก็บแล้วจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับ เอาแค่ยาแดงก็พอแล้วนะครับ นี่เราก็หน้าด้านขอ AB ครับ ขอด้วยนะ อยากลอง ขอบคุณนะครับ ที่ร่วมบริจาค AB มาในครั้งนี้ครับ นี่ครับ 187 นะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่มา AB ให้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ 187 จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ นี่ครับ รัวใช้ได้เลยนะครับ แป๊บเดียวเต่าตายนะครับ หาเหยื่อก่อน AB มีแค่3นาทีนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเลขมันค่อนข้างจะรัวนะครับ อาจจะ ไม่ได้ถึง 190 นะครับ limit ของ ASPD คือ 190 นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะ ต้องเปลี่ยนไปใส่อาวุธประเภทกระบองก่อนนะครับผมน่าจะเฉียดเฉียดอยู่ได้สัก187 เอ้ย 188 189 นะครับผม ไม่มีหมวก ไอ้มายากลกระต่ายนะ เดี๋ยวเอาไว้มีของเมื่อไหร่เดี๋ยวทำ190 ให้ดูนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ก็ให้เรียนรู้ว่า ใน Game เนี่ยมันมียาที่สามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้อยู่นะครับ ก็ใครที่ยังไม่รู้ก็ไปหามาใช้กันได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ยาเหลืองเนี่ยอันละประมาณ 600-700 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ยาเขียวนี่รู้สึกจะพันนิดๆนะฮะพันต้นๆนะฮะ ส่วนยาแดงเนี่ยรู้สึกจะ 2,500 นะ ก็ขวดหนึ่งอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็กดไปเลยครับ ขวดหนึ่งนะครับ แต่ตายแล้วหายนะ อย่าตายบ่อยนะครับ ที่จริงแล้ว ก็เอาไว้เป็นความรู้นะครับ ว่าใครที่ยังไม่รู้ก็ จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ เพราะมันเพิ่มค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ก็มีแล้วฟินนะครับผมยานี้นะฮะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหลังผมหาของที่ทำ ASPD 190 ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกนะครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ